ลุ้นขึ้นมั้ย บอย ปกรณ์ ตอบแบบนี้หลังเจอถามความสัมพันธ์กับ เดียร์น่า ก่อนหน้านี้หนุ่มบอย ปกรณ์ได้ออกมายอมรับว่าตัวเองนั้นแอบปลื้มนางเอกสาวเดียร์น่า แต่หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้ความคืบหน้าของทั้งคู่ จนกระทั่งล่าสุดทางด้านของหนุ่มบอยได้ออกมาเปิดใจว่า ก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ ถามว่าเป็นไปได้ไหมในอนาคต คือผมยังไม่ได้คิดว่าจะเริ่มหรืออะไรด้วย เลยไม่ได้คิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ได้ยังไง หลักๆคือเกรงใจน้องด้วยซ้ำที่เป็นข่าว คือเดียร์น่าเท่าที่รู้ไม่เคยมีข่าวว่าคุยกับใคร แล้วเขาก็ต้องมีข่าว เราก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน เกรงใจเขา ก็ทักไปขอโทษเขาที่ทำให้ต้องเป็นข่าว เดียร์น่าก็น่ารักมาก นิสัยดี บอกไม่เป็นไรเลย ก็คุยกันปกติ คุยกันในไลน์ ล่าสุดผมก็ไปเจอน้องที่งานทำบุญ แต่อันนี้ไม่ได้นัดกันไปนะ คล้ายๆกับบังเอิญ ยังไงสายลุ้นก็ลุ้นกันต่อไปจ้า